สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายจุปุทุกคนวันนี้กับผู้ป่วยยานิวกับพี่น้องยานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง บอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดี พี่น้องซ้อแอนอรดี สวยงามคักพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องฉ่ำคักแม่จ๋าป๊าดพี่น้องซ้อแอนสวยงามราชินีแห่งใจเกินร้อยคือแบบ สวยงามเลิศเลอ perfect คักอีหลีพี่น้องจ้าซ้อแอนอรดี สวยงามผิวผ่อง ขาวงามคักพี่น้องจ้ายานิวก็เอารูปให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องจ้า ยานิวขออนุญาตบอสบอยซ้อแอนอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์รัวๆพี่น้องซ้อแอนอรดีสวยงามคักพี่น้องจ้า สวยยืนหนึ่งราชินีใจเกินร้อยอีหลีพี่น้องจ้า เป็นสุภาพสตรีที่สวยที่สุดค่ะ วางตัวดีมากไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดๆ สวยมองแล้วไม่เบื่อแม่นพี่น้องจ้าสวยงาม แบบบ่เบื่ออีหลีพี่น้องจ้าสวยงามสง่าน่ารักมากซ้อแอนอรดีภรรยาสุดที่รัก ที่สุดของบอสบอยศิริชัย สวยงามมากค่ะ จะมาลุคไหนๆซ้อแอนอรดีก็สวยงามมากค่ะแม่นพี่น้อง คุณแอน สวยงามมากเสียงดี ดูเด็กมากค่ะซ้อแอนอรดีคนสวย โอ้ยสุดงามค่ะพี่น้องจ้าซ้อแอนอรดี สวยมาก สวยแบบผู้ดี เต้นน้อยๆ ไม่ต้องเด้าแบบคนอื่นก็ดังจ้า สวยได้เปลืองมากๆจริงๆซ้อแอนอรดีแม่นพี่น้อง สไตล์ของเพิ่นแบบ สวยงามค่ะพี่น้องจ้าซ้อแอนอรดีคือแบบสุดยอดมาก สวยแบบสไตล์ไผสไตล์มันพี่น้องจ้าซ้อแอนแล้วก็สวยเรียบสวยงาม สไตล์ของเราคือสวยงามค่ะพี่น้องเจ้าคือได้เมียงามคักแต่อ้ายบอยว่าซั่นพี่น้องจ้า ลูกสาวคนโตพ่อบอยสวยจังเลย แม่นพี่น้องสวยงามค่ะพี่น้องสวยมาก เมียบอสบอยศิริชัย สวยไม่มีที่ติจริง ๆ ค่ะ คุณแอนอรดีคนสวยแม่นพี่น้อง ถึงสวยถึงงามถึงหุ่นดีพี่น้องเพิ่นลดหุ่นได้สวยงามทั้งผัวทั้งเมียพี่น้องจ้าผัวก็หล่อหล่อบอสบอยก็ลดหุ่นได้สุดยอดค่ะพี่น้องจ้า ดีใจกับบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องลดหุ่นนี่บ่แม่นง่ายๆพี่น้องซ้อแอนเห็นว่าลดได้ตั้งเป็นสิบกิโลพุ่นเด้พี่น้องสวยงามคักพี่น้อง ออนซอนคนสะออนเมียเด้เนาะแต่ก็ยังว่าแล้วเนาะขนาดเฮาเป็นคนอื่นยังสะออนคัก รักแม่แอนที่สุดสวยน่ารักมากจ้าแม่นอีหลีพี่น้องจ้าถ้าเป็นคนอื่นก็ฮักซ้อแอนสวยงามคักพี่น้อง ดูบ่เบื่อเลยพี่น้องความสวยเราสวยงามคักอีหลีพี่น้อง ลูกแอนสวยมากจ้าร้องเพลงเพราะ ทุกแนว มาแล้ว ครูสลาบอกว่าไปอยู่วงไหนเหมือนแม่เหล็ก คนจะติดเยอะแม่นอีหลีพี่น้อง สวยงามคักอีหลีน้องแอนหนูสวยแบบบ่มีคำบรรยายจริง ๆ เลยลูก แม่นพี่น้อง สวยแบบบ่มีคำบรรยายคือสวยสวยสวยพี่น้องจ้ะสวยเก่งร้องเพลงเพราะมากๆค่ะน้องแอนอรดีรักแอนอรดีบอยศิริชัย คุณคือศิลปินที่เรารักแม่นพี่น้องจ้ะสวยงามคักบอดบอยซ้อแอนคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีเฮงเฮงปังปังรวยรวยเด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย